กราบทักทายสำบายดีมิตรที่รักหักแพงของกระท่อมพิณแคนสุกูสุคนนะครับมื้อนี้กระท่อมพิณแคนสิพา เอ่อพี่พาน้องมา ทำการเอ่อแต่งใบของแตงที่ว่า เอ่อเขาเป็นโรคเป็นราหรือใบแก่แล้วนะครับ ผมนะครับเพื่อเพื่อบ่ให้มัน เอ่อ พวกโรคพวกราหรือว่ายังมันได้ ขยายนะครับถึงแตงนี่ก็ กำลังติด โรคติด ผลออกมาดีนะของคุณแม่นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ กำลังกำลังสวยนะครับ แตงก็กำลังสวย ดีกล้องกับบ่มีผู้ใดถือกล้องให้นะครับ ไปพาพี่น้องมา เบิ่งนะครับ เพราะเขาต้องแต่งออกนะครับขันบ่แต่งบ่ได้นะครับ มันจะ มันบ่มีประโยชน์แหละ นะครับ บ่มีประโยชน์ ถ้าเราไม่แต่งก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ หาเลือกจะใบสีเหลืองๆนะครับ เป็นโรคนะครับ แต่มีกรรไกรก็ ใช้กรรไกรได้นะครับ แต่งเสร็จแล้วก็ให้เก็บนะครับ เก็บใบไปทิ้งนะครับ นี่ครับเช่นใบแบบนี้นะครับใบที่เขาเป็นราน้ำค้างนะครับ เป็นราน้ำค้างตัดทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งไปเลย นี่ครับแบบ ไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เก็บหน่วยดีมาค้างไว้จักหน้อยนะครับ ไปกินนะครับ ใบแก่รุ่นนี้เขาไม่ได้ปรุงอาหารแล้วนะครับ เขาหมด หมดความสามารถที่จะปรุงอาหารแล้วนะครับ ตัดออกแล้วก็ เอาไป ทิ้งห่างๆให้มันแห้งเราจะได้จุดเผานะครับ จะได้จุดเผา ผมอาจว่าชัดเจนขอกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเนี่ยใบที่มันไม่ กับลูกที่ เอ่อ นี่ก็ต้อง ตัดทิ้งไปนะครับ เมื่อตอนเป็นหนุ่มๆก็เคยปลูกสี่ไร่ห้าไร่นะครับสามไร่สี่ไร่ปลูก เป็นงานที่โอ้หนักมาก บางแบบนี้ครับ พวกลูกที่อยู่ด้านในผมก็จะได้ถูกแดดด้วยนะครับ ปกติตอนเช้าต้องรดแต่เช้านะครับ พอให้น้ำ ล้างลาน้ำค้างนะครับ ล้างลาน้ำค้าง ไม่ให้ใบแห้ง กับแดดนะครับ ใบแห้งกับแดด ส่วนทางนี้ก็ต้องแต่งไปมั่งนะครับ ตัวเล็กๆนะ เป็นลาน้ำค้างนะครับ ลาน้ำค้างการออกใบหนึ่ง ลงใบนะครับ เห็นบอกครับชัดเจนว่าแสงอาจจะย้อนไปนิดนึงครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ การเรียบร้อยนะครับผม ส่วนตัว ถ้าใครมีเวลาก็แต่งได้นะครับตัวแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีโรค มีโรคมีภัยนะครับ ถั่วนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถั่วก็ เริ่มสวยแล้วนะครับ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ นะครับ อันนี้ร่างตังจน แต่ออกมาเขาจะได้ถูกแดดมั่งก็ดีไม่เป็นไรนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ใบที่มีหนอนนะครับ โอเคแล้วครับ ถั่วก็กำลังจะสวยนะครับผม กำลังจะสวย โอ้โห แตงก็สวยนะ ส่วนลูกนี้แก เออแกเอาไว้ทำพันธุ์นะครับเอาไว้ทำพันธุ์ลูกหนึ่งเก็บเม็ดไว้นะครับ เชือกมัดหมายไว้ มาร์กไว้นะครับ โอ้ กล้อง มันก็ติดลูก กินมาเถอะนะครับในครอบครัวลูกเต้านะครับ ลูกเต้า ผักนี้ก็กำลังจะสวยนะครับแกก็ดองไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผม แกก็ดองไปรอบหนึ่งแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมกระท่อมพิณแคนขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กระท่อมพิณแคนนะครับผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะความมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ